สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาว pannikar kantar นักศึกษาวิชาเอกภาษาไทย ชั้นปีที่ 2 คณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ สำหรับเส้นทางชีวิตของดิฉันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ด้านด้วยกันค่ะ 1 นะคะ ในด้านของการเรียนค่ะ ดิฉันจบการศึกษา ในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขุนตาลพิทยาคม จังหวัดเชียงราย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ดิฉันได้เรียนในแผนวิทย์คณิตมา ซึ่ง ตอนแรกก็ไม่ได้คิดที่จะมาเรียนครูภาษาไทย แต่ด้วยความคิดที่ว่าใจรักในวิชานี้ แล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดี ก็เลยมาสอบในสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้มาเรียนต่อที่นี่ดังที่ตั้งใจไว้ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นปีที่ 2 ซึ่งคิดว่าน่าจะจบการศึกษาในประมาณอายุประมาณ 23 จากนั้นนะคะ ก็จะต้องเตรียมตัวในการสอบเข้าบรรจุเป็นครูผู้ช่วย ในด้านของการงานนะคะ ดิฉันได้วางแผนอนาคตไว้อย่าง 2 ด้านด้วยกันก็คือ 1. การประกอบวิชาชีพที่ตนเองได้เรียนมาก็คือการประกอบวิชาชีพครู ซึ่งดิฉันมีความตั้งใจที่จะ สอบบรรจุเข้าเป็นครูผู้ช่วยก่อน แล้วก็ 2 ปีหลังจากที่ได้บรรจุเป็นครูคศ1ดิฉันก็มีความฝันว่าอยากจะ ทำผลงานจนไปถึงระดับครูคศ4นะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นความฝันที่ดิฉันจะต้องทำให้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะประกอบวิชาชีพ อยากจะประกอบธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเป็นความฝันตั้งแต่เด็กของดิฉันนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือในด้านของความฝันด้านอื่นๆ ความฝันเกี่ยวกับ หน้าที่การงานก็คืออยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อยากจะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะไปเที่ยวในสถานที่ที่ตัวเองได้ฝันไว้ตอนเด็กๆ ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นความฝันในด้านต่างๆ เป็นเส้นทางชีวิตด้านต่างๆที่ดิฉัน วางไว้นะคะ ซึ่ง คิดว่าน่าจะทำตามเส้นทางชีวิตนี้ แล้วก็ จะต้องประสบความสำเร็จ ถ้าหากว่าเรามีความขยันหมั่นเพียรพอนะคะ ก็สำหรับวิชาชีพครูนะคะ เป็นวิชาชีพชั้นสูงที่ได้รับการยกระดับ เพราะว่าเป็นวิชาชีพที่จะต้องมีความรักในอาชีพ มีความตั้งใจแล้วก็เสียสละพอสมควรนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือวิชาชีพครูเป็นได้ก็คือการเป็นข้าราชการนะคะ ดิฉันคิดว่าการประกอบวิชาชีพที่ เป็นข้าราชการเนี่ยจะมีความมั่นคงแล้วก็ก้าวหน้าในวิชาชีพ ถึงจะไม่ได้ก้าวหน้า ไปมากมาย เร็วหรือว่ามากมายอะไรนะคะ ก็ แต่มันก็ทำให้เราภาคภูมิใจกับการที่ได้ประกอบวิชาชีพนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ดิฉันจะต้องทำในตอนนี้ก็คือตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด แล้วก็ พยายามที่จะพัฒนาตนเองให้สามารถที่จะ ประกอบวิชาชีพนี้ได้อย่างดีที่สุด ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ